สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะในบทที่ 19 ซึ่งบทนี้จะพูดเกี่ยวกับโครงสร้างสำคัญที่ออกสอบบ่อยๆ ซึ่งพี่ออมเนี่ยได้รวบรวมมาให้นะคะ จากที่พี่ออมเจอในข้อสอบเนาะ แล้วก็การที่น้องๆทราบโครงสร้างของเขาหรือว่า pattern ของเขานะคะ จะทำให้น้องๆมีโอกาสถูกมากขึ้น เรามาดูที่ข้อแรกกันนะคะ ข้อแรกเนี่ยจะเป็นโครงสร้างที่พูดถึงเรื่องความรู้สึกก็จะมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกอยู่ในประโยคนั้น นั่นก็คือ adjective adjective ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวบอกความรู้สึก คำที่เป็นโครงสร้างเนี้ยจะใช้ adjective คู่กับ of someone จะมีหรือไม่มีก็ได้ แต่ส่วนใหญ่เราจะเจอแบบนี้ of someone ก็คือ อย่างในข้อที่พี่ออมให้มาคือ of him of me to do something do ในที่นี้หมายถึง verb ช่อง 1 นะคะ do ในที่นี้ก็คือ verb ช่อง 1 อย่างข้อที่ให้มาเนี่ยก็คือคำว่า to leave แล้วก็ to get อันเนี้ย to จะต้องบวกด้วย verb ช่อง 1 เสมอนะคะ something ก็คืออะไรสักอย่างที่ถูกกระทำหรือว่าถูกพูดถึง It's selfish of him to leave you alone เป็นเรื่องที่เห็นแก่ตัวนะ เขามีความเห็นแก่ตัวนะ ที่ทิ้งคุณเอาไว้คนเดียว แต่เราจะไม่ได้บอกว่า he is selfish แต่จะใช้เป็น it's selfish of him เขาเป็นคนเห็นแก่ตัวที่ทิ้งคุณไว้แบบนี้ It was wrong of me to get angry เป็นเรื่องที่ผิดพลาดสำหรับฉันนะ เป็นความผิดของฉันเลยอะที่โกรธแบบนั้น ที่ไปโมโหอย่างนั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างที่เราใช้พูดเกี่ยวกับความรู้สึกค่ะ ต่อมาข้อ 2 นะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคำว่า too แล้วก็ enough สองคำนี้นะคะ จะเป็นอะไรที่ contrast กัน enough แปลว่าเพียงพอ แต่ too นั่นจะแปลว่ามากเกินไป เราจะใช้ subject บวก verb นะคะ แล้วก็บวกด้วยคำว่า too ตามด้วย adjective หรือว่า adverb ก็ได้ to do something do ในที่นี้ก็คือ verb ช่องหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้นะก็คือ verb ช่องหนึ่งไปแทนได้ อย่างเช่น ประโยคแรกเลย too difficult ก็คือ adjective นะคะ to do this exam อันนี้ก็คือ to do something ตรงนี้ เห็นไหม มันก็แปลว่ามากเกินไป It's too difficult to do this exam มันยากเกินไป ที่จะทำข้อสอบนี้ มันยากเกินไปนะคะ ที่จะทำข้อสอบนี้ ต่อไปถ้าเป็น enough ล่ะ enough ก็จะมี adverb หรือ adjective ด้วยเช่นเดียวกัน แต่จะบอกก่อนว่าอันเนี้ยประโยคมันจะสลับกันนะคะ ถ้าเป็น enough เนี่ย เราจะเอามาไว้ข้างหน้า ไม่ได้ไว้ข้างหลังนะคะ ตรงเนี้ยเทิบมันจะอยู่ข้างหน้า enough โอเคนะ ตรงนี้อาจจะใส่โครงสร้างไปเหมือนกัน ผิดไปนิดนึงนะคะ enough เนี่ยมันจะมีอยู่หลายตำแหน่งด้วยนะคะ ก็คือถ้าใช้กับ noun enough จะอยู่ข้างหน้า เช่น I have enough sugar ฉันมีน้ำตาลที่เพียงพอ แต่ถ้าเป็น adverb adjective enough จะอยู่ข้างหลังนะคะ อย่างเนี้ยเราเจอคำว่า slowly ก็จะเป็น adverb They speak slowly enough for us to understand ตรงนี้นะคะ จะเจอคำว่า to do something ก็คือ to understand นะคะ แล้วก็ for us เราก็ใส่เพิ่มเข้ามาก็ได้ว่าสำหรับพวกเรา เขาเนี่ยพูดช้าพอที่พวกเราจะเข้าใจ เขาพูดช้าได้พอดีเลยที่พวกเราเข้าใจ อันนี้คือความหมายในภาษาไทย ก็จะใช้ในรูปแบบนี้ ก็จะใช้ They speak slowly enough for us to understand อันนี้ก็จะมีความหมายว่า อ่ะ เมื่อกี้พูดไปแล้วนะคะ ลืมเขียน พวกเขาพูดได้ช้าพอดี ช้าพอก็ได้ค่ะ ช้าพอที่เราเข้าใจ ดังนั้นน่ะ enough ก็จะแปลว่าเพียงพอ ส่วน too ก็จะแปลว่าเกินไปนะคะ ก็จะใช้ในรูปแบบนี้ วานให้ใครทำอะไรให้ อันนี้เป็นประโยคยอดฮิตที่มักจะออกสอบ have someone to do something กับ have something done อันนี้จะเจอบ่อยมากนะคะ อย่างเช่น Sean had me to wash his car yesterday ให้ใครทำอะไรให้ ชอนน่ะไม่ได้ทำเองนะ แต่ชอนน่ะให้ฉันล้างรถให้เขาเมื่อวานนี้ ชอน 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 ให้ฉันหรือว่าใช้ฉันก็ได้นะคะ ล้างรถของเขา เมื่อวานนี้ ตรงนี้เราจะเห็นว่า have จะเปลี่ยนเป็น had ก็คือเป็นช่อง2 have someone to do something ก็คือให้ใครหรือว่าใช้ใครทำอะไรให้เรา กับอีกอันหนึ่งคือ have something done ตรงเนี้ยจะไม่มีคนกระทำ ไม่ได้บอกผู้กระทำ ไม่ได้บอกผู้กระทำ แต่เราได้บอกว่าเราเนี่ยได้ให้ใครทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ไม่ได้บอกว่าใครทำ ไม่ได้บอกผู้กระทำ ตรงเนี้ยจะมีผู้กระทำอยู่ ประโยคนี้ต่างกันตรงนี้นะคะ แต่ว่าก็ใช้คนอื่นเหมือนกัน I'm having my hair cut this morning ฉันไปตัดผมมา เราไม่ได้ตัดผมตัวเองถูกปะ เราไปร้านตัดผม ก็เลยใช้ว่าฉันไปตัดผมมาเมื่อเช้า ฉันไปตัด ผม อ๋อ อันนี้คือฉันกำลังตัดผมอยู่นะคะ ฉันกำลังตัดผม เพราะว่าเขาใช้ในรูปแบบของ be บวก verb ing จะตัดผม ใช้อันนี้ดีกว่า จะตัดผมในเช้านี้ ฉันจะตัดผม จะไปตัดผม เรียบเรียงภาษาไทยนี้ยากกว่าอีกนะเนี่ย ฉันจะไปตัดผมเช้านี้ ฉันจะไปตัดผมเช้านี้ จะจบไหม เช้านี้นะคะ ก็คือเป็น plan เนาะ ตอนแรกคิดว่ากำลังทำ แต่ว่าคำว่าบอกว่า this morning เนี่ย น่าจะหมายถึงจะไปเช้านี้แหละ I'm having my hair cut เราไม่ได้ตัดผมตัวเอง เราจะไปร้านไปตัดผมแบบนี้นะคะ ก็จะใช้ในโครงสร้างของ have something done ได้ โอเค อยู่นานเลยอะข้อนี้พอเขียนภาษาไทยผิด <laughs> อันนี้นะคะก็เป็นโครงสร้างที่สำคัญด้วยเช่นเดียวกัน ต่อไปข้อ 4 ข้อ 4 เนี่ยเคยพูดไปแล้วก็คือความเคยชิน used to บวกด้วย noun หรือว่า verb ing จะใช้ be หรือ get ก็ได้นะคะ อย่างเช่นข้อนี้ I'm used to living alone. I'm used to living alone ก็คือฉันเคยชินกับการอยู่คนเดียว ฉันเคยชินกับการอยู่คนเดียว อดไม่ได้ที่จะ อันนี้จะไม่ได้แปลว่าไม่สามารถช่วยนะ แต่การใช้คำว่า can't help กับ could help นะคะ มันจะบวกด้วยพวก verb ing ที่เห็นบ่อยๆนะ อย่างประโยคเนี้ย ก็จะเป็น can't help laughing. I can't help laughing him because he always makes fun story. ฉันอดขำไม่ได้เลยอะอดขำเขาไม่ได้เลย เพราะว่าเขาเนี่ยชอบเล่าเรื่องตลก เขาชอบสร้างเรื่องตลกตลอดเลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ other เป็นเรื่องที่หลายๆคนมีความเข้าใจผิดกันเยอะอยู่นะคะ other เนี่ยจะบวกได้ทั้งคำนามเอกพจน์และก็พหูพจน์ขึ้นอยู่กับตัวหรือว่าคำนั้น other กับพวกมันจะมี another, the other, other พวกเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูไปทีละตัวนะ other บวกกับคำนาม ถ้าเป็นนามพหูพจน์เนี่ย นามนับได้ก็ต้องเป็นพหูพจน์ด้วยนะคะ เพราะว่ามันมากกว่าหนึ่งหรือคนอื่นๆ อย่างเช่น other people แบบเนี้ยเขาอ่ะไม่แคร์คนอื่นๆเลย other people ต่อไปฝั่งขวาบ้างนะคะ มีคำว่า the เนี่ยจะมีการเจาะจง the other เฉยๆแบบนี้ก็ได้ หรือว่า the other จะบวกด้วยนามเอกพจน์แบบนี้ก็ได้นะคะ ใช้ได้สองรูปแบบ I have got two pets. One is a rabbit and the other one is a dog. อย่างเงี้ยก็คือ the other one จะเป็นสีส้ม ใช่ไหม ก็จะใช้ในรูปแบบนี้ว่า ฉันมีสัตว์เลี้ยงสองตัว ตัวหนึ่งเป็นกระต่ายและอีกตัวหนึ่งเป็นหมา ดังนั้นน่ะการใช้ the other เนี่ยเจาะจงในสิ่งที่เราทราบว่าคืออะไร เจาะจงสิ่งที่เรามีอีกสิ่งหนึ่ง ที่เรามีอีกสิ่งหนึ่งนะคะ เป็นสิ่งสุดท้าย ว่าคืออะไร อย่างข้อนี้ the other one ก็คืออื่นๆอีกหนึ่งตัว อื่นๆอีกหนึ่งตัวก็คือหมา มีสัตว์สองตัว ตัวหนึ่งเป็น rabbit ใช้คำว่า one is rabbit and the other one ก็คืออื่นๆอีกหนึ่งตัวเนี่ยคือหมา เจาะจงสิ่งนั้นที่เรามีอยู่ เคยสอนไปแล้วในเรื่อง article ใช่ไหมว่า the เนี่ยใช้กับอะไรที่เจาะจงนะคะ ต่อไปเป็น some กับ other some กับ other สองคำนี้มันจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม คือสมมุติฝั่งนี้มีคนสามคนสามคน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะมีคนอีก 3 คน เราแบ่งเป็น 2 กลุ่มแบบนี้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจึงใช้คำว่า other เติม s เพราะว่าอื่นๆ อีกจำนวนหนึ่งและ some ก็แปลว่าจำนวนหนึ่งเช่นเดียวกัน Some students are girl and others are boy เราจะอยู่ในรูปของพหูพจน์นะ เพราะว่ามันพูดถึงจำนวนที่มากกว่า 1 อยู่แล้ว นักเรียนจำนวนหนึ่งเป็นผู้หญิงและก็จำนวนอื่น ๆ ที่เหลืออยู่เนี่ยก็คือผู้ชาย ดังนั้นก็จะมีคนแค่ 2 กลุ่มที่เราพูดถึง กลุ่มแรกเป็นแบบนี้และกลุ่มที่เหลือจะเป็นแบบนี้ก็จะใช้ some คู่กับ others ต่อมาพูดถึงต่อนะคะ the others เติม s แล้วก็ the other บวกพหูพจน์ มันจะตรงข้ามกับข้างบนที่เหลืออย่างเดียวใช่ไหม อันเนี้ยจะเป็นการเจาะจงแต่ว่าเหลือมากกว่า 1 ค่ะ เจาะจงไปเลย เจาะจงสิ่งที่เรามีอยู่มากกว่า 1 สิ่ง เจาะจงสิ่งที่เรามีอยู่มากกว่า 1 สิ่ง เช่น Joe has three friends ตามไม่ทันนะคะ โจมีเพื่อน 3 คน One like red and the others like black. The others ก็คืออีก 2 คนที่เหลือ ใช่ไหม ไม่ได้เหลือคนเดียวละ คนหนึ่งเนี่ยชอบสีแดง ส่วนอีก 2 คนที่เหลือเนี่ย ซึ่งเรามี 3 คนไง ดังนั้นน่ะ เราเจาะจงเป็น the others หรือว่า the จะเป็น the others the other one ก็ได้นะคะ เราจะเป็น the other เนี่ย เป็น the other one หรือ the other friend อย่างเงี้ย แล้วก็เติม s ก็ได้ เราจะใช้ในรูปแบบไหนก็ได้ เพราะพี่ออม slash มาให้ก็คือใช้ได้ 2 อันเลย จะพูดด้วยว่า the others หรือ the other friends like black แบบนี้ได้ จะเจาะจงแต่ว่ามากกว่า 1 แต่ถ้าเป็นกรอบเนี้ยจะเป็นการเจาะจงแต่เรามีแค่สิ่งเดียว อือหือ โอเคนะคะ ต่อไป another another เนี่ยจะใช้กับตัวเลขแล้วก็คำนามพหูพจน์ที่เราเนี่ยต้องการเพิ่มจากจำนวนที่เรามีอยู่ อย่างในข้อนี้ we bought another two tickets for them เราซื้อเพิ่มอีก 2 ใบให้พวกเขา สมมุติว่าพี่ออมจะไปดูหนังกับเพื่อนจำนวน 2 คน ก็ซื้อมาแล้ว3ใบ แล้วเพื่อนพี่ออมโทรมาบอกว่าเฮ้ย เดี๋ยวมากันอีก 2 คน พี่ออมก็เลยซื้อเพิ่มอีก 2 ใบ ไอ้ที่เราพูดถึงก็คือพูดถึง tickets พูดถึงตั๋วที่เรามีอยู่แล้ว แล้วเราอยากจะเบิ้ลสิ่งที่เรามีอยู่ให้มากขึ้น เราจะใช้ในรูปแบบของ another แล้วตามด้วยตัวเลข แล้วก็สิ่งนั้นที่เราจะเพิ่มเข้ามานะคะ หรือมีเรากำลังจะไปโรงเรียน แล้วแม่ถามว่าเราพร้อมหรือยัง เราบอกว่า can I have another 2 minutes ขออีก 2 นาทีได้ไหม Can I have another 5 minutes ขออีก 5 นาทีได้ไหม เดี๋ยวจะพร้อมแล้วแบบนี้ค่ะ เพิ่มจากจำนวนที่เราพูดถึงอ่ะ อันนี้พูดถึงเวลาก็ขอเวลาเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะใช้ another ได้ อ่ะ เดี๋ยวไฮไลท์ให้นะคะ another two tickets ตรงนี้ก็คือเพิ่ม แล้วก็ใช้ another บวกด้วยตัวเลขแล้วก็คำนามพหูพจน์ที่เราต้องการจะเพิ่มนะคะ ต่อไป เมื่อกี้เป็นพหูพจน์ อันนี้จะเป็นเอกพจน์ค่ะ ใช้ another หรือว่า another บวกเอกพจน์ก็ได้ อันนี้จะใช้ได้2รูป มันคือสิ่งที่เราต้องการบอกว่าอยากได้เพิ่มอีกไหมในสิ่งนั้น แต่ว่าไม่ได้เจาะจงเป็นตัวเลข เราแค่ถามว่าอยากได้ใบอื่นๆเพิ่มอีกไหม อย่างเช่นในประโยคนี้ Would you like another drink อยากได้เครื่องดื่มเพิ่มไหม อยากได้ อยากดื่มอะไร เขียนเป็นอันนี้ได้ไหม อยากดื่ม อะไรเพิ่มเปล่า อะไรเพิ่มไหม แบบนี้ค่ะ การใช้คำว่า another เนี่ยก็คืออื่นๆอีกหนึ่งอัน อื่นๆอีกหนึ่งมันมาจากคำว่า and บวก other หรือว่าเราไปกิน เราไปคาเฟ่หนึ่ง แล้วเราอ่ะก็สั่งกาแฟมา แล้วกาแฟแก้วนั้นอ่ะ มันสกปรกอ่ะ มันแบบ มันเลอะหรือมันสกปรก เราก็เลยบอกพนักงานว่า Can I have another one? Can I have another one? Or can I have another cup? ขอแก้วอื่นอีกใบหนึ่ง ตรงเนี้ยเลยเป็นเอกพจน์ เพราะว่าเราต้องการแค่ใบหนึ่งนะคะ ต้องการแค่ใบเดียว อยากดื่มอะไรเพิ่มไหมอีกสักอย่างหนึ่ง อ่ะ อันเนี้ยไม่ใช่มากกว่าหนึ่งแล้วนะ จะเป็นอย่างเดียวนะคะ สรุปแล้วเนี่ย แต่ละอันเนี่ย มันก็จะบอกว่า other ไม่ใช่เรื่องยากถ้าเราเข้าใจว่า the มันคือการเจาะจง เจาะจงอันเดียวก็ the other คู่กับ verb เอกคู่กับนามเอกพจน์ เจาะจงมากกว่า 1 ก็ใช้ the other เติม s หรือ the other บวกนามพหูพจน์ another คำนี้มาจาก and กับ other ก็คืออื่นๆ อีกหนึ่งใช่ไหมคะ ในกรอบนี้ ดังนั้นน่ะก็คือไม่เจาะจงว่าจะเป็นอันไหนก็ได้ ไม่ได้เจาะจงว่าต้องเป็นใบนั้นเท่านั้น เป็นสิ่งที่เราไม่ได้เจาะจง แต่ขอเพิ่มอีกใบหนึ่งใบไหนก็ได้ที่มันดีกว่าใบที่เรามีอยู่ หรือว่าขอเพิ่มจากสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยอีกหนึ่ง ไม่ได้เจาะจงว่าต้องเป็นใบไหน หรือว่าต้องไม่ต้องเจาะจงว่าเป็นสิ่งไหนนะคะ ส่วนอะไรนะ อันนี้คือทวนเนาะ another บวกด้วยตัวเลขเนี่ยก็คือขอเพิ่มเติมจากสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยมันไม่พอขอเพิ่ม some กับ others นะคะสองจำนวนที่พูดถึงเปรียบเทียบกันว่าจำนวนหนึ่งเป็นแบบนี้อีกที่เหลืออื่นๆเนี่ย others คือจำนวนที่เหลือทั้งหมดเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็ other กับพหูพจน์นี่ก็คืออื่นๆทั่วๆไป ไม่ได้บอกว่าต้องมีกี่อย่าง ไม่ได้เจาะจง หากเจาะจงใช้ the ไม่เจาะจงใช้ other บวกนามพหูพจน์ได้เลย แล้วก็ขอสิ่งเดียวก็ใช้ another จบแล้วนะคะ เดี๋ยวตัดคลิปก่อนแค่นี้ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แอบยากนิดนึงให้น้องๆทำความเข้าใจนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปต่อกันค่ะ ในข้อที่ 7 นะจ๊ะ บ๊ายบาย